ผู้เล็กผู้น้อยเนาะน้องชายเนาะ เห็นเพิ่นเมื่อยหลายพี่น้องซอยมื้อนี้ก็เนาะ แต่เช้าแต่เชีย โอ้ ซอยก็ยังหน่อย ล้อหนึ่งก็ยังดี <laughs> เฮ้บ เอา อย่างน้อยเฮาบ่ได้ซอยเงินซอยคำก็ซอยแฮงก็ยังดีเด้พี่น้องเอ้ย ทรายยังเหลือหลายดีกว่ามันไหลน้ำฝนตกริน เมื่อยไวแท้มื้อนี้เนาะ เฮ็ดอันนั้นก็เมื่อยมื้อนี้ <laughs> ก็คือป้านกันไถนาอยู่นาเด้พี่น้องเอ้ย ปิ้วแต่ต่ำๆ แล้วเราถอดเสื้อ
ถอดอยู่ไอ้ตลาดเซโปนบ่
ถอดอยู่ตลาดเซโปนเนาะ บ่แม่น บ่แล้วบ่ ผู้ละสี่ห้าล้อพอ โอ้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะ สิแก้ไขจั่งใดบัดนี้เนาะ
เราสิส่งกลับบ้าน รอบที่สองนี่ เราลุ้นเบิ่งว่าสิได้เมือแท้บ่รอบนี้
รอบที่หนึ่งนี่เตือนเนาะ
บ่ รอบที่หนึ่งนะ ข่อยพาไปแล้วมาบัดเจ้าของให้เองซะแล้วนะ บ่อยากให้ผัวกลับ
ยังมักยังคิดฮอดอยู่
ยังมักยังคิดฮอดอยู่
บ่มัก
สาวแต๋วน่ะบ่
โดย
อยู่ละหล่อละล่ำทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ ส่งกลับบ้านอย่างเดียวเนาะ
ส่งกลับบ้านแหละ
ส่งกลับบ้านอย่างนี้ สาวแต๋วก็ยังฮักยังแพงอยู่บาดนี้
นั่นแหละปัญหาตัวนั้นแหละ
ปะก็บ่ได้
บัดนี้ว่า ยามมีปัญหาบัดมีแต่ว่าสิส่ง บัดอันผัวอันมากอดหอมบัดหนึ่ง เพราะว่า
ดีขึ้น
ใจอ่อนเลย
จักว่าถืกเสน่ห์แล้ว อันโชว์เจ้านั่นจัก
เอ้า ฮู้ คักอีหลีเนาะ ทาสีสิแล้วละบาดนี้ คักคักคัก ลำไปลำมาเนาะ สอน ผู้วางกับดักตัวเองนี่แต่ปูนี่ระวังเด้อ เอาไปดีๆ ไปพี่ งามหลายบาดนี่ โอ้ ผู้สาวแล่นกายนี่ มัวแต่แนมห้องน้ำเจ้านี่ ห้วย รถพออยากแหกโค้งหมดแล้วเนาะ โอ้ คัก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  โอ้ หอมเนาะ สีบ้านเจ้าเนาะ โอ้ หอมเลย
หอมเลย
โอ้ คัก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  เบิ่งซะนะ ก่อนสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย ซอยน้องเพิ่นนี่ก่อนจักบาท โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ตัวนี้ เอาออกเบิ่งอันนี้ โต๊ะนี่ เกะกะแท้นี่ บอก โอ้ บ่ได้ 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 น้ำท่วมเฮือนน้องซะเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนดินถมให้น้องเพิ่นก่อน โอ้ มื้ออื่นช่างก็เริ่มแล้วมื้ออื่นนี่ โอ้ นี่นี่ ขุดออกเด้อ เด้อ เป็นหนองเลี้ยงปลาได้เด้นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ดินนี่เหลือเฟือ ดินแห้งดินทรายนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ต่อกันผู้เล็กผู้น้อยเนาะน้องชายเนาะเห็นเพิ่นเมื่อยหลายพี่น้องซอยมื้อนี้ก็เนาะแต่เช้าแต่เชีย โอ้ ซอยก็ยังหน่อยล้อหนึงก็ยังดี <laughs> เฮ้บ เอา อย่างหน่อยเฮาบ่ได้ซอยเงินซอยคำก็ซอยแห้งก็ยังดีเลยพี่น้องเอ้ย ทรายยังเหลือหลายดีกว่ามัน ไหลน้ำฝนตกลิ้นสำยามนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือสิเมื่อยเนาะมามาสิอยู่ซอยมา
เจือนลงผู้ได้นี่เนาะ
เอาพอก่อนพอก่อนมันสิหนักเลยนี่
ฮะเอาเต็มแล้วนะ มันจะบ่หลายเที่ยว เว้นบ่น้องซอบมาเฮ็ดน่ะ ฮะ ผู้แล้วถมบอล ห้องน้ำผู้แล้ว
นั่นบ่อน้ำท่วมอยู่บ่
โอ้ยต่อยังไงนี่ งูบ่โอ้ งูดิน
เดือน เอามันไปโยกสิใช่นี่
ผู้แล้วอยู่ผู้แล้ว
บ่อน้ำท่วมอยู่บ่
พุ่นบอลหนาวน้ำผู้ เอาไป
บ่ มันโก้นั่นบ่
เอาลงละเอาซ้ายเอาลงละ โอ้ ส่วนเท่านี้ก็ตาล่าแล้วไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คือเมื่อยไว้แต่มื้อนี้เนาะ เฮ็ดนั่นก็เมื่อยมื้อนี้ <laughs> ก็คือปั่นกันไถนาอยู่หน้าเด้พี่น้องเอ้ย
จะเมื่อยจะได้พ่ออยู่แล้วฝนตกดินเลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีกันเบิดทุกผู้ทุกคน
โอ้ ยสบายดีเด้อ
ซอยน้องชายก่อนเนาะ
อืมโดย
โอ้ ถอดเสื้อแล้วเป็นหยัง ถอดเสื้อเนี่ยโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปิ้วแต่ตั้มแล้วเราถอดเสื้อ
ตอนอยู่ไอ้ตลาดเชฟโปนบ่
ถอดอยู่ตลาดเซฟโฟนเนี่ยโอ้แมน พี่ ลุงพี่
ลุมอยู่บ่
อ้าวไปต่ออีกหน่อย ถอดอยู่พี่
นี่คุมนี่
เอาตกออกก่อนไหม
เอา
มันคืออยากเท่บ่หรอ
เอา ซอยกันซอยกัน ไปเรียกคนหน่อย น้องคนก็เฮ็ดเวียกล้าเลยมื้อนี้พี่น้องแต่เช้าโห บ่จักขนฟืนเก็บฟืนเก็บ หลัว มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนไว้แต่นี่มันมือสิบ่แล้วบ่ ผู้ละ4-5 รอบพอ โอ้เมื่อยไวเด้อพี่น้องเด้อ คือว่ากินข้าวหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้ มันเริ่มย่างตายออกล่ะ
เขาตากฝนหลายมื้อที่ตัว
ตากฝนหลายเนาะ
เลยมันแบบว่าเขาเวลาไปนอนมันก็เป็นร้อนๆหนาวๆได้
ผิดปกติได้มื้อนี้เนาะเมื่อยไวดิ
มัน พลิกไปพลิกมาแล้วเมื่อยดูบอกว่า
โอ้ ปกตินี่สำหรับเทื่อนึงบ่ได้เมื่อยง่ายปานนี้ได้พี่น้อง
มันเทล่มเลย
สงสัย แห้งจากตกแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าแล้วเนาะ ไปย่างข้างนั้น คือมาตรงพี่
ไอ้สัตว์ ฮะ
นี่ ยุ่นไปแต่ละก้อนสองก้อนก็ได้เด้นี่
เอาลงหันบ่
<laughs>
เอาลงหันบ่หรือลงในเตียงนี้
นี่เอาเตียงออกน้องชาย
ลากเตียงออกมึงดู
เตียงออกเตียงออก ฝนทะละตกนี่ หานมีคนลักกล้วยแล้ว
เอ้ยหมอนั่นละกูเอ้ย
โอ้ยเราอุตส่าห์ ปิดกระสอบปูนไว้แล้วเป็นลักกล้วยเราอยู่ โอ้ยเอา
เอ้ยโอ้ยอีกรถหนึ่งตู้
บาวุ่นบันปลากับมาแล้วพอดีเราแห้งหลายช้ำเนาะ คนโต
เออเราแห้งได้เฮาละตักซอย
คนโตเด้คือคนเล็กนี่ แห้งเด้ซ้ำไก่ เนาะ เฮ็ดหยังกันนอกไว้แล้วเพิ่นเนี่ย <laughs> คนได้ล่ำคือคนเล็กนี่ อ่อนเพลียขนาดพี่น้องเอ้ยเอ้ย กล้วยไปแล้วบ่นะ ข่อยมาคนหมู่คือบ่ให้ บ่พูดนปลามาให้เลยเนาะ
<laughs>
โอ
เฮ้ยตรงนั้น้เนาะ
โอ้ว่าคน อยากให้กินกล้วยเนาะ
ปิดจากต้นเลยบ่เนี่ยนะ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี พี่เบาไล่ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
อ๋อตื่น
เป็นจังไดเรื่องราวสาวแต๋วน่ะ
อ โอ้
ฮะ
เบิ่งในคลิปบ่จักความสิบรรยาย
ตายเป็นจังไดคนกลับคืนดีกันแล้วบ่
ที่แรกว่ากลับคืนแล้วนะบัดนี้ว่าโทรหาว่าเมื่อคืนนี่ผัวเป็นบ้าอีกแล้วขังไว้อยู่ในห้องอยู่
ฮะ
ผัวแล้วเป็นบ้าอีกแล้วขังไว้อยู่ในห้องอยู่แล้วอ่ะ
หัวเป็นบ้าอีกแล้ว
โดย
ใช้โซ่บ่
หวานได้
ขังไว้ในห้อง
หวานเนาะกล้วยเนาะ
ขัง ระวังไหนขังในห้องประตูหน้าต่างมุนเท่าไดน่ะ
อืม
แล้วข่อยจึงว่าอยู่บัดนี้นะ
ไม่ได้ แซ่บบ่
ไปหาเลาะยืมเงิน ในคนชาวบ้านทั่วไปเลยเดี๋ยวนี้นะ แต่
เฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะสิแก้ไขจังไดบัดนี้เนาะ
เราว่าเราสิส่งกลับบ้านรอบในรอบที่สองนี่นะเรารุ่นเบิ่งว่าสิได้เมื่อแท้บ่รอบนี้
รอบที่หนึ่งนี่เตือนเนาะ
แต่ว่า
บ่รอบที่หนึ่งนะข่อยพาไปแล้วมาบัดเจ้าของให้เองแต่เดียวนะบ่อยากให้ผัวกลับ
เออ
ยังมาคิดฮอดอยู่
ยังมักยังคิดฮอดอยู่
บ่มักกี่ฮอด
เขาแตวน่ะบ่
โดย
อยู่ละรอละล่ำทางใหญ่ทางยาวปานนั้นเนาะ
อยู่ เรื่องใหญ่เรื่องยาวนี่ข่อยบ่เถียงตัวนี้
แต่ว่า
เราหุ่นคือทหารซ้ำเนาะ
โอ้คือแลมโบ้
เออ
แต่ว่ามีการเสี่ยงในตัวนี้เลย
แม่น
เชียงบ่
อ้าว
พูด
วันดีขึ้นดี
มันดีขึ้นดีแล้ว
ปาดคอตายได้ตัวนี้นะ
แม่น
เราจะเฝ้าจะมีดเนี่ย
ตัวนี้ เพราะว่ามัน คนบ่เต็มประกอบเนาะ
อืม
ว่าง่ายเล่นยาพี่น้องเลย
เสียเส้นเนาะ
เสียเส้น
อันตรายเลยตัวนี้เนาะ
ร้อนเนี่ย
แม่น
ภาพร้อนมาเนาะ
แม่น
อ้าวร้อนนะเล่นยา
เห็นเมียว่าแต่ผีว่าแต่ผีเนี่ยมาให้อีกเนาะ
โดย
โอ้อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยจังได๋ได้ไปเชียร์ปัญหาตกเนาะนี่ส่งกลับบ้านอย่างเดียวเนาะ
ส่งกลับบ้านแหละ
ส่งกลับบ้านอย่างนี้สแตวก็ยังหักยังแพงอยู่บาดนี้
นั่นแหละปัญหาตัวนั่นแหละ
ปะก็บ่ได้
บัดนี้ว่า ยามมีปัญหาบัดมีแต่ว่าสิส่งบัดอัน ผัวอันมากอดหอมบัดหนึ่งเพราะว่า
ดีขึ้น
ใจอ่อนเลย
อ่อนอยู่
จักว่าถึกชะนีแล้วอันโชว์เจ้าเรื่องจัก
จังว่าอีหยังว่าอันตกตุ้ยลงมาฮึเขาว่า
อ่า
หมกหลอดว่าไอ้
มักรอด
ของการเด็กน้อยให้
ของกันเล็กน้อยให้บ่
เลย
แล้วเราสิใส่ของเจ้านะ
เออ เออ
อืม
ระวังเด้อ
ข่อยถามเราอยู่อันนี้มันเป็นของกันหรือของใช้ล่ะวะของกันล่ะวะใครอยู่คันของกัน
โอ้มื้อนั้นข้อยเบิ่งคลิปเจ้าที่ว่าคลิปแรกที่เจ้าไปสัมภาษณ์ลาวละเมาน่ะ
โดย
ข้อยละกั้นใจโอ้ยย้านบ่ได้ถึงมัดแล้วเด้ว่ะ
ข่อยถึกด่าได้มื้อน่ะ
ถ่ายอยู่พุ่นดิ
ฮะ เจ้าก็กล้าเนาะ
โยเห็นได้จ้ะ
ภาพเราคนกำลังร้อนกำลังหยังเจ้า
เราบ่ด่าไผด่า
หัวสแตวแล้วลาข่อย
อืม
อ๋อ
ดีแล้วเราบ่พันหัว
นั่นแหละจังหวะนะ
อืม เนาะ
ลูกลูกห้านี่แล้ววะเอ้า
เออ
บ่ตัวทำหน้าก่อนตัวนั้น
วะ
บัดนี้ล่าสุดที่เจ้าที่เราโทรหาเจ้าเนี่ยเพิ่นว่าจั่งใดก่อ
ขึ้นปั้นก่อนค่ากล้องเนาะเหมือน
เพิ่นมาเพิ่นสิส่งเมื่อเพิ่นสิส่ง
เออ
เพิ่นด่าไว้ตู้
เมื่อ ฮะ
เพิ่นด่าไว้
แล้วก็ถามว่าเจ้าด่าไผเพิ่นว่าผู้ข่อยด่าปลายไม้หัว
อืม อืม
อ้าว <laughs> เว้าดีๆนะกูว่าเว้ามันม่วนนะแม่ว่ะข่อยหักบ่ได้ถ่ายคลิปข่อยปิดคลิปไปแล้ว
อืม เออ
เออ
ระวังได้บ่ล่ะเอ้ยเนาะ
เลย
พอห่างก็ห่างได้เดะ
เลย
เพราะว่าเรามันสุ่มเสี่ยงเดะคน
แม่น
แหมเข้าไป
เจ็บปวดมาน่ะย้านเดะ
เลย
เข้าไปคนดอกคนเดียวนี่ก็ข้าง
อืม
ใช่บ่
มานี่ก็โอ้
ใช่บ่
อืม
บ่ก็ได้อยู่
ใช่พูด
เลย
บัดนี้ส่งเรากลับเนาะ
หลายอยู่ก็ย่านเพิ่นบ่กล้าเข้าไปช่วย
เลย
แต่ตอนนี้ล่าสุดนี่ปัจจุบันนี่ค้างไว้อยู่ห้อง
แล้วเด้อ
ขังไว้อยู่ห้องตะ
ไปโหลดคลิปบ่ได้โหลดบ่ได้
เดี๋ยวคือจังว่าสาวบุญบ้านนาเพิ่นพาไปอิหยังแล้วรอรุ่นเบิ่งอีกบาดสิ ทางสแตวเพิ่น สิส่งกลับบ่บัดนี้
อืม
เป็นจั่งใดเนาะ
หมดใจตอนยังฮ้ายอยากส่งกลับ
แม่น
แต่พอมาหอมแก้มบาดหนึ่งเอาอีกแล้ว
หอมแก้มบัดหนึ่งโอ๊ยขอโทษเขาดอก
เออมื้อนั้นคือเห็นว่าคลิปเบาเตียงก็กราบทั้งกราบทั้งไหว้เมียอยู่
อ่อนโยกว่ะ แม่นทั้งกราบทั้งไหว้ อ่า
เออ
เราเคยเป็นไว้นั่นแล้วนี่
เจอ อ่า
บ่ได้แล้วบ่รอด
บ่รอดนะ
อืม
บ่รอดนะ
นอกจากกันเฮาสิตัดเนาะ
อ่า
อืม
เจอผามืออรแต่อรหันไปบาทหนึ่งโดดให้อภัยเลยหรอกอะ
เพราะว่า เพราะว่า สำหรับ สำหรับเคสนี่น่ะมันตัดได้ง่ายเพราะว่ามันบ่ได้สร้างชีวิตมานำกัน
อืม
แม่น
เนาะ
อ่า
อันนี้มีแต่ว่ามาพ้อกันตอนอันนี้มีเรือนมีซานซื่อเนาะ
แม่นแม่น
เว้าง่ายมาพึ่งบารมีว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
คือทางนี้มาพึ่งซื่อๆเนาะ
พึ่งก็พึ่งก็เนาะเฮ็ดดีๆกว่าพึ่งก็เนาะมาซนมาเซาเรือนเพิ่นก็ได้
อ่า นั่นแหละก็แซ่น อ่า
โอ
ไป้
ยตายแล้วบาดนี้
แฮงมาดึงตกต่ำลงติ
จูบอะ
อืมโอ๊ยข้อยบ่กล้าเว้าหลายดอกจักหน่อยยินคลิปข้อยเขาสิมาเฮ็ดข้อยอีก ไปเฮ็ดเวียกข้อยก่อนซะเออ
ฮะ <laughs>
<laughs> โอ้ย ใช่ล่ะ
เต็มเลยตู้
ฮะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้วก็จะไปชะลงหน่อยหนึง
ฮะ เต็มยังหม้องหม้องเทหม้องเด้
ไปไป
หั่นๆๆน่ะ
ไปไปบุกบุกบุก
โอ
จง้ให้จงไม่ให้มาเพิ่มแม่แล้วว่าเงินไม่ค่อยเด้อเรา
เต็มบ่ เออ บ่โอ้บ่เต็มงานดอกนี่เราก็ได้10นาทีหนึงนี่ มามาน้องเถิด
เพิ่นให้เราไปช่อย่อยไม้จังเนาะ
จังน้อยจงไว้เอาเคยลาเนาะหนึงก็ได้เนาะ
อืม
ผู้ละ10ล้อ20ล้อก็เต็มแล้วนี่ ข่อยก็ว่าข่อยได้5ล้อเนาะก็พอแล้วนี่
ดีอย่างเดียวแล้วครับ
เออ
ดีจะไม่แห้งวิ่งดีจะช้าไป
อื้อ โอ้เมื่อยเนาะน้องสอนเนาะเจ้าเฮ็ดเมื่อยอยู่บ่ ขอเบิ่งเจ้าเฮ็ดคือบ่เมื่อยปานใด ผมเฮ็ดส่ำนี้คือเมื่อย เนาะ
เมื่อย เฮ็ดเวียกมันก็ต้อง
สงสัยเจ้ามีกำลังแรงใจหลายนะนี่เนาะเฮือนแคมทางเนาะ
อืม
ผู้สาวขี่รถผ่านก็กรี๊ดใส่ก็โอ้ย มีแฮงแล้วเจ้าก็เนาะ แม่นบ่น้องสอน ตั้งแต่ไฟสว่างนี่มีคนมาเล่นหลายบ่เฮือนน่ะ
เล่นอยู่บางมื้อบ่ได้เล่นบางมื้อเล่น
บางมื้อก็เล่นบ่
โดย
อืม เอา ฮึบ ฮึบเออผู้ลุงหลาเทผู้เลย น้องนั่งชาย ผู้บอลหมักจกเจ้าผู้หมักจอบ
บอนนี่จังหน่อยเท
เออแมนแมนแมน
ลง ให้ครั้งนี้มันขึ้นภูเป็นภูก่อน
และย้อนและ ช่วยกันพี่น้องก็ช่วยกันได้ช่วยกันไปเฮ็ดได้ซะเนาะ มันก็ สิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ น้องสอนเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียว ต้องคอยช่วยกัน เล็กทีละน้อยเนาะ โอ้ย เฮ็ดผู้เดียวเราก็เมื่อยแล้วน้องเนาะบ่เคยเฮ็ดหลายคนเนาะ
โดย โดย
ก็บอกให้ฟ้าวหา มันสิยามใดเนาะ อายุก็สิเข้า20ปีแหละ จักหน่อยเฒ่ามีคนเอาได
<laughs>
เออ อีหลีหั้นแหละ ความยังหนุ่มยังแน่นยัง มีกำลังมังชา หาอยู่หากินให้มีลูกให้เมีย จักหน่อยบ่มีลูกทันใช้ได้เฒ่าไปฮะ เจ้าก็ว่าสิเอาลูกจักคน คิดความฝันเจ้าน่ะ
10 คน
10คนอ้าว
<laughs>
10คนเลย เอาผู้หญิงจักคนบัดนี้
ผู้หญิงห้าผู้ชายห้า
ผู้หญิงห้าชายห้า อ๋อ
<laughs>
เออ หญิงห้าชายห้า ก็เชื่อเจ้าอยู่เนาะเชื่อเจ้าอยู่ก็เบิ่งร่างกายเจ้านี่ เผลอๆได้บาดหนึ่งออกสองคนบ่จักเนาะ
เมียเด้อท่านกับเมียท่านก็เอาแล้วมีคนเอาแล้ว
<laughs>
หลายคนเขาไว้
เออ โกไว้แล้วผู้เป็นเมียกันเนาะ เอา10คนโลดอันนี้โกย เจ้าต้องหาคนแบบว่าอุดมสมบูรณ์ได้จึงมาเป็นเมียเจ้าได้
โอ้ยไปจะเอาลายสุดตายเลย
เออ เอาคนจอยแห้งมาเอาลูก10คนนี่บ่แห้ง เที่ยวเขาตรงหมอเติมเลือด โอ้ยเมื่อยได้บาด ปาไว้ให้เคยหลาก่อนบาดนี่ เคยหลายังแห้งล้าอยู่บงทรงนี่
เคยล่าแห้งให้มันตัก
ข่อยเริ่มย่างตายออกแล้ว
เออ
เหงื่อออกแล้ว
โดย
เคยหลามันแห้งเนาะ
อืม
เวลามันขับรถไถโอ้มันเร่ง
เออ
รถไถมันเร่งขนาดใด
ดุมันเนาะ
เป็นน้ำกินข้าวห่านไหมค่าอารมณ์ดีขัวสิ้นจักนี่เนาะ
เออ
<laughs> โอ้ดีดีพี่น้องพี่น้องเลยมาแลกกินดีก่อนมาแลก <laughs> โอ้ โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย ฮึบโอ้ ไกลแล้วไกลแล้ว เฮ็ดมือเรียกหน่อยๆไปบาทนี่ คะแนนแต่ว่าเทวดาหักแพงพี่น้องเลยเนาะ เวลาเฮ็ดเวียกนี่ฝนตกมาใส่รถ เพิ่นย่านเอาฮ้อนเนาะน้องสอนเนาะ
โดย
ตอนยังบ่เฮ็ดน่ะมันบ่ตก อืม อือ อือ โอ้ย พอแห้งอีกข่อยเนาะเมื่อนี่ปางพัฒนาอีก เจ็บแอวแล้วบาดนี่ พัฒนาขาดซ้ำพี่น้องฝนตกเมื่อวานนี่ บ่จักต้อนบ่จักพัฒนา ขาก็ ให้น้องสอนบ่เมื่อซอยอีกเนาะ
เติมก่อน
ฮะ
เติมก่อน
น้ำยังอันนี้
น้ำหวาน
น้ำต้มบ่
โดย
หากยาที่พอจะต้มนะบ่
โดย
กินได้อยู่บ่
ได้เลย
มันดียังอันนี้
ดีเจ็บแอวเจ้า
ดีเจ็บแอวบ่เบิ่งลองกันเด้อ
<laughs>
โอ้บ่ได้บ่ได้ มันต้องตองก่อนขี้ฝุ่นหลาย
โอ้ยมันสิเป็นหยังขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นน่ะมันถ้าเรากินน้ำ
ขี้ฝุ่นยาคันขี้
บ่ถ้าเรากินน้ำมีขี้ฝุ่นนี่มันเป็น โรคมะไขหลังได้ กินน้ำบ่สะอาดน่ะแม่นอยู่น้ำต้มแต่ว่ามีขี้
น้ำต้มมันสุกแล้วตัวนี้
เข้าใจมันสุกน่ะแต่ว่ามีขี้ฝุ่นน่ะมัน เศษมันน่ะไป มะไขหลังเฮาบ่กองมันตัดมันเป็นโรคไขหลังได้เป็นนิ่วได้ เออเจ้า
แบ่งให้เคยลาก่อน เอานี่เจ้าอีก ข่อยกินบ่หมดแล้ว
เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยพอก่อน โอ้ย
<laughs> เนื้อแตก เทือมเนื้อ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยโอ้ ไป พอแล้วเอาไว้ให้เบาเคยลาบาดนี่
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อน ให้มันเต็มหอดแถวนี่กะ โอเคเนาะ
โดย
มันสร้างมากกับเท่เท่เท่นี่กะ โอ้คักแล้วพี่น้องโอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เอาไว้เอาไว้ พักก่อนน้องลาพักก่อน
โดย
มันจะเฮ็ดใหม่ให้ละหน่อย พอเฮ็ดไปเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้แนมเบิ่งห้องน้ำกับบาดนี่เนาะ
โดย
โอ้จนรอยสีแท้เข้าไปนี่ปาดโธ่
นี่ซูเปอร์แมนมาแล้ว
ฮะซูเปอร์แมน
โดยเจ้า
สบายดีพอสบายดี
<laughs>
บายบายดีแหละ
มาแต่ใช้พอ
มา
เห็นว่าซูเปอร์แมนเอามาแล้ว
ซูเปอร์แมนลูกว่าเจ้าเป็นซูเปอร์แมน
เออ ดีดีขอบใจเด้อ
ไปไปขึ้นพักผ่อนนะพอเด้อ
เออขอบคุณ
ไปไปจนไปหอ้ยไปเด้อ
โอ อย่ารถอย่าล่าง
อยู่บ้านละ
ลูกตั้งชื่อให้ใหม่แล้วบาดนี้ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเฮาคักไอ้เด้เนาะ
เออใจลูกเอ้ยขอบใจลูกเอ้ย
<laughs>
คอยเด้อคอยเด้อ
เออดีใจละ
ดีใจแล้ว
จะเช็ดนะได้ซูเปอร์แมนเฮาคักไอ้เลย
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนและกินแต่เหล้าหัน จะเชียห้องนะได้
ได้แล้วความสุขของเราเนาะเราก็เฒ่าแหละ บ่เป็นหยังเฮาผู้เป็นลูกก็เบิ่งแยงเราไปแหละเนาะ
โดย
ฮอดเวลาที่เปลี่ยนกันแล้วบาดนี่ตอนเจ้ายังน้อยเราก็เบิ่งเจ้า ใหญ่มาบาดนี้เจ้าก็เบิ่งเราบาดนี่
เออเราก็กลายเป็นซูเปอร์แมน
<laughs>
<laughs> โอ้ย เมื่อยเด้ จักสิเว้าได้เลย บอกบ่พังเว้าเราเป็นซูเปอร์แมนอีก กินเหล้าแล้วเอาเริ่มเว้าแล้วบานนี้
บ่เป็นหยังน้องชายเอ๋ยเนาะให้เรากินซะ เป็นหยังความสุขของเรา เฮาก็บ่ไปกินตามเพิ่นก็พอ
โดย
กินก็มันก็เสียสุขภาพแหล้ว เป็นน้องยังหนุ่มยังแน่นนะโอ้คัก ก็บ่ให้ถอดเสื้อ ฮ้อน
พักผ่อนก่อนพอแล้ว
พอ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายซอยน้องสอนเพิ่น เอาดินทรายไปถมบ่อนที่จะเทพื้นเนาะ
โดยเจ้าสบายดีเจ้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ สู้ๆต่อไปบักน้องชายเนาะ กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ
โดย
เพิ่งหาท้องอ่ะ โอ้ผูกเนาะ
ดำปีอยู่
โทรุ่นมัดเอานี่พี่น้องเนาะ โอ้ คักกะลีนี่ส่งเฮ็ดเวียกแล้วนี่เนาะ อยากรออยากรออยากขาวขึ้นได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ยังอีกวันนี้ ข้าวหน้าคือแม่อยู่
แบ่ก็แบ่รอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
คอยเบิ่งได้นี่ว่าน้องซ้อนนี่ในอนาคตนี่ จะได้ เมียคนรวย เบิ่งคักแล้ว
ดู อยู่
เมียคนรวยมีคนมีฐานะ
เมียคนจนก็บ่รอด
แบบว่าเพิ่นบ่ให้แต่งแพงได้ประมาณ 4-5 ล้านก็ให้ได้
โอ้ยเมื่อยเด้ เมียคนจนก็ยังเอาบ่รอดเจ้าคนรวย
คนรวยนี่บ่แม่นได้เพิ่นรวยแล้วเด้ เพิ่นรวยแล้วเพิ่นต้องการคนจะมาดูแลลูกเราเป็นคนดุคนมัน ทำมาหากินเด้เนาะ เพิ่นบ่ดอกเงินคำเพิ่นรวยแล้วเด้ เพิ่นต้องการคนที่ขยัน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยเราทำมาหากินต่อไป
โดย
ได้อยู่เนาะ
โดย
พอเบิ่งออกแล้วบาดนี้ อย่าลืมกันได้อย่าลืมอ้ายเฮาได้เนาะ
โดย
อย่าลืมทีมงานสามก๊กสามเคยได้นะดีแล้วก็ได้เด้อ
โดย
เอาซะโอเคลาก่อนสบายดี
โดยสบายดีเจ้า
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะซอยน้องซอสเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะซอยเหือซอยแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เล็กผู้น้อย พี่ห้องน้ำแล้วก็ เริ่มขาวสว่างสวัยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซอยน้องเพื่อนก่อนจะกลับบ้านมื้ออื่นเนาะเป็นวันเกิดน้องเชอรินพี่น้องเนาะลูกสาวของลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย เมื่อเฮ็ดวันเกิดให้กับน้องเชอรินก่อน ครบรอบ3 ปีหลานก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งโศกมันร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบาย